สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง Kannika จ้าบายทินพมดิตนะฮะ พาท่านผู้ชมนะครับมารับชมกับทีมงานขวัญใจของหลายๆคนนะฮะ เสี่ยบูสายโดดครับท่านผู้ชม โกเปโก้ เอส เค สองร้อยนะครับมาในรุ่น Super X แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ พ่อใหญ่หนูครับเท่าแก่ใหญ่ของเรา นู่นแหละครับไปสูบน้ำอยู่ โปรเจกต์ลอกสระท่านผู้ชมสระเก่าครับ ขุดสระ ให้มันได้ระดับความลึกครับ เมื่อเช้านี้ฝนตกนะ ต้นเดือนนะต้นเดือนตุลาคม ก็บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือน ส่งท้ายหน้าฝนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะฮะ ออกพรรษามาแล้ว เอาหลายๆคนก็เฉลิมฉลองครับ อดยาวกันไป กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ มาดูการทำงานฮะของทีมงาน เขาบอกว่ามีติดมีลมมีหนืดตลอดฮะ เดี๋ยวลองดูครับในช็อตนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรก ถามว่าจะโดดไหม <laughs> ยังไม่โดดนะฮะยังไม่โดด แต่ก็ไม่แน่ โอ้ รถมาเยอะครับท่านผู้ชม สายนี้นี่เขานิยมสิบล้อครับ โอ้แถไปแล้ว เอา พร้อมกันแล้วเนี่ย เมกาครับ บ้านเราเรียกเมกาจริงศัพท์ วงการรถบรรทุกเขาจะเรียกว่าซีรีส์นะฮะ มันก็เหมือนกันแหละครับมันต่างกันที่ ช่วงล่างต่างกันที่เรื่องเครื่องยนต์ แล้วก็ระบบเบรก หัวหัวเดียวกันเลยครับท่านผู้ชม ตัวนี้สามสี่สี่นะครับ เอฟ เอ็ม วัน เอ ส่วนคันนี้ฮะสามร้อยยี่สิบเดิมๆไม่เดิมสิครับเพิ่มเติมมาหลายสิ่งหลายอย่างพอสมควร เลิกจัดทรงแล้วนะครับ ถอดเก็บไว้ที่บ้าน <laughs> ไป ฮีโน่ครับได้รอบก่อน โอ้ แบกนะครับท่านผู้ชม รถตัวเองทีมงานของตัวเองฮะท่านผู้ชม พ่อใหญ่สั่งแบกฮะ <laughs> พ่อใหญ่หนูครับ ทีมงานเราเรียกกันพ่อใหญ่หนู โอ้หกล้อก็มีเลยท่านผู้ชมนี่นี่ มีมาหนึ่งคันฮะ อันนี้เป็นรถห้างเลย แม่เขาไปจูนกล่องมาใหม่ โอ้ ใช่ไหม อ๋อ ไปทำหัวฉีดมาใหม่ผู้ชม <laughs> แหมผมพูดว่าจูนกล่อง ไม่ใช่นะครับ ไปทำหัวฉีดมาใหม่ฮะ ทำปั๊มมาใหม่ แรงดีกว่าเดิม ควันที่เคยมีนี่หายไปเยอะเลย เอาสิบล้อกับหกล้อผู้ชมจะไฟกันอยู่ เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ นี่คือหกล้อห้าง บ้านเราก็ ผมว่าตอนนี้มันนิยมเป็นหกล้อ ประกอบนะฮะ ก็คือของนอกครับ เข้ามาต่อกระบะ วางหัวแท็กซี่ใหม่ จัดทรงแต่งหล่อ ทำดัม เบ็ดเสร็จแล้วราคาก็ตกไป รวมๆเจ็ดแสนอัพฮะ ถ้าเป็นรถหัวเดี่ยวแบบไม่มีแคป ถ้ามีแคปเอาไว้นอนก็แปดแสนอัพนะผู้ชม ราคานี้พอๆกับสิบล้อมือสองเลย แต่รถห้างครับ ราคามันไม่ค่อยเร้าใจ เขาบอกว่าเอารถ มือสองมาทำแต่งหล่อนี่มันเร้าใจกว่า <laughs> เอานานาจิตตังครับ โอ้ ปะ เอาไม่เยอะครับ ถ้าเป็นหกล้อนี่ก็เขาวิ่งปากบ่อก็เที่ยวแล้วไม่เกินห้าสิบบาทนะ สี่สิบบาทห้าสิบบาทประมาณนี้แหละ เอาไอตัวเล็กของเราฮะแรงดีเลย ร้อยเก้าสิบนะผู้ชม แม่ใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม ป่ะ คราวนี้ก็ถึงคราว สามร้อยยี่สิบ คู่แฝดของเสียบูครับ เดิมทีของเสียบูก็เป็นแบบนี้แหละ ที่ยังไม่ได้จัดทรงกัน เขาเรียกว่าเป็นกระบะทรงชลบุรีนะครับ ไม่มีจงอางครับ ใช้เป็นวางตะกร้าแทน อ่ะพ้นรอบแล้วครับ เดี๋ยวในช็อตนี้ฮะ เราส่งท้ายกันตอนออกเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็เริ่มทำคลิป แปด นาทีแล้วผู้ชม หลายคนก็บ่นว่าคลิปยาวไป แปด นาทีกำลังรับชมพอเหมาะพอเจาะนะฮะ ทำไมต้อง แปด นาที เมื่อก่อน สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขยับเข้ามาเป็น แปด นาที เหตุผลก็คือในเรื่องของการ ทำคลิปให้มันเหมาะสมกับการวางโฆษณานี่แหละครับ เอางานนี้เน้นแต่สามร้อยขึ้นเลยครับท่านผู้ชม แหม่ร้อยเก้าสิบก็แอบมากเหมือนกันนะ <laughs> รถตัวเองครับต้องจัดหนักๆหน่อยนึง โอ้ นานพอสมควรครับ กว่าจะเต็มกล่องกันได้ เรียบร้อยนะฮะขอบพระคุณมากครับ สำหรับการติดตามแล้วก็รับชมกันมาลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ